สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกันเกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาไทยสี่สิบสี่ตัวนะครับ วันนี้เรามาเรียนบางส่วนก่อนเท่าที่เห็นในกระดานนี้นะครับผมเท่าที่เท่าที่เห็นในตำรานี้นะครับผม เราทักทักทายกับไอ้นักเรียนเราทุกๆคนนะครับเป็นหลายๆภาษานะครับผม Good evening สวัสดีครับ こんにちはสบายดี สวัสดี ไมซุงคะ อัสลาแซ มิงกะลาบา เราเนี่ยวัดต่อจากนี้ไปเรามาเริ่มเรียนนะครับผมพยัญชนะในส่วนที่เราเห็นนะครับ ดูดูดูตามที่ชี้นะครับผม กอไก่ฟังก่อนนะครับเรายังไม่ต้องอ่านตามนะครับผมฟังก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยว่าค่อยค่อยค่อยว่าพร้อมๆนะครับผม กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจานชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ดอชดา ปัจจุบันนี้ไอไอตัวที่เราเรียนในวันนี้นะครับ คอคนกับชอกระเชอเขาไม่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 ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับผม นักเรียนฟังอีกรอบเราจะเรียนเฉพาะแถวบนกันนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู คราวนี้ให้เพื่อนๆว่าตามนะครับผมเราจะเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู อีกรอบนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู คราวนี้นักเรียนว่าแถวบนนะครับไอไอเพื่อนๆว่าแถวบนนะครับ ผมจะเป็นคนชี้ให้นะครับ คราวนี้เราจะมาว่าอีกรอบนะครับแถวบนนะครับแต่ว่าดูว่าเมื่อกี้นักเรียนว่าไปถูกถูกหรือเปล่าครับผม เพื่อนๆว่ากันถูกต้องหรือเปล่า กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู อ่าต่อไปเราเรียนต่อในแถวที่สองนะครับผม จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา นักเรียนฟังฟังอีกรอบนะครับจอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา คราวนี้เพื่อนๆมาว่าพร้อมๆกับผมนะครับ จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา ว่าพร้อมๆอีกรอบนะครับไอในแถวล่างนี้นะครับผม จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา คราวนี้เพื่อนๆผมจะชี้ให้เพื่อนๆวาดเอาเพื่อนๆก็วาดตามที่ผมชี้นะครับ อ่าคราวนี้เรามาทวนอีกรอบว่าที่เพื่อนๆเรียนกันไป ว่าว่าไปเมื่อกี้ถูกต้องไม่ถูกต้องเดี๋ยวว่าพร้อมๆอีกรอบนะครับทวนเป็นการทวนไปในตัวทบทวนนะครับผม จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา คราวนี้เรามาว่าทั้งหมดในบรรดาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับใน อี พี นี้นะครับผม กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา ขออีกรอบนะครับผมกันเพื่อที่จะเอาไว้ทบทวนก่อนที่เราจะหยุดคาบเรียนในในวันนี้นะครับผมอีกรอบนะครับกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ดอชดา คราวนี้คราววันนี้เพื่อนๆก่อนจากกันเพื่อนๆลองวาดดูก่อนนะครับว่าที่เราเรียนมาวันนี้นักเพื่อนๆจำได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมชี้ให้นะครับ อ่า วันนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเราเรียนแค่นี้ก่อน เราค่อยมาตามต่อในวันถัดไปนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาเรียนด้วยกันเราอยู่อยู่อยู่ที่ไหนในโลกเราก็สามารถเรียนภาษาไทยได้ครับขอให้ทุกคนหมั่นฝึกฝนนะครับหมั่นฝึกฝน หมายความว่าเราอ่านหลายๆรอบมันจะช่วยให้เราจำแม่นขึ้นนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในวันถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ